ศาลนครพนมนะครับพิพากษาจำคุกคุณครูจอมทรัพย์นะครับถ้าจำกันได้นะครับเป็นระยะเวลา8ปีนะฮะคดีแพะลวงโลกนี่ฮะแล้วก็ ส่วนคนอื่นก็มีทั้ง7ปี8เดือนอะไรก็มีฮะพี่โอฮะ
ใช่ใช่ก็เท้าความสักนิดนึงนะฮะจุดเริ่มต้นเนี่ยของคดีเนี่ยมันเกิดมาตั้งแต่ปี
ครับครับ
2548
ครับ
ที่ครูจอมทรัพย์แสนเมืองโคตรเนี่ยอายุ 57 ปีเป็นอดีตข้าราชการครูโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสกลนครเนี่ยไปขับรถชนคนตายนะฮะที่อำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนม
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยศาลตัดสินจำคุก 3 ปี 2 เดือน
ครับ
นะครับแต่ว่าได้รับพระราชทานอภัยโทษ
คือสู้กันถึงฎีกาแล้วคุณครูก็ติดคุกจริง
ถึงฎีกา ติดคุกจริงแต่ได้รับพระราชทานอภัยโทษ
ครับ
ก็ติดคุกจริงๆก็คือ1 ปี 6 เดือน
ทีนี้พอออกมาปุ๊บ
ออกมา
มาร้องนะฮะร้องให้ พิจารณาคดีใหม่นะครับตามพรบอะไรนะ
การรื้อฟื้นคดีอาญานะฮะ
นี่ฮะ
ครับ
ก็มีการรื้อฟื้นจริง
ศาลอุทธรณ์ภาค 4 ก็รับรื้อฟื้นคดีแต่ว่าในวันที่สืบพยานเนี่ยคือครูจอมทรัพย์นี่เขาอ้างว่านายศักดิ์วาปีเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนขับรถชนคนตายไม่ใช่แก
ๆครับ
แต่ในวันสืบพยานเนี่ย ไม่สามารถเอานายศักดิ์มาสืบได้
ครับ
มันก็เลยทำให้พยานหลักฐานเนี่ยไม่น่าเชื่อถือ ทีนี้ตำรวจก็เลยแจ้งความดำเนินคดีกับครูจอมทรัพย์และก็ขบวนการ เขาเรียกขบวนการปั้นพยานเท็จ
โอ้โห
นะฮะก็มีผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยรวมครูจอมทรัพย์ก็ทั้งหมด8คนนะครับ ในที่สุดเมื่อวานเนี่ยศาลจังหวัดนครพนมก็ตัดสิน
ครับ
พิพากษาครูจอมทรัพย์เนี่ยจำคุก8ปีนะครับแล้วก็ ส่วนคนอื่นๆเนี่ยอย่างเพื่อนของครูจอมทรัพย์นายสุริยาหรือครูอ๋องเนี่ย
ครับ
ก็โดนพอๆกันนะครับ7ปี9เดือน
ครับ
นะฮะ นอกนั้น ก็
โดนลดหลั่นกันลงไปนะ
ลดหลั่นลงไปรวมทั้งสามีของครูจอมทรัพย์คือนายนิรันดร์แสงเมืองโคตรเนี่ยก็โดนจำคุก2เดือน
ครับ
นะครับ แล้วก็จำเลยที่6ถึง8เนี่ยก็มีนายเสน่ห์นางรจนาแล้วก็นางสาววาสนาที่เป็นหลานสาวของครูจอมทรัพย์เนี่ยศาลยกฟ้อง นะครับ
เนี่ยฮะก็ปิดคดีไปก็สงสัยนะจริงๆแกตอนที่แกติดจริงๆเนี่ยก็ถูกจำคุกไปเรียบร้อยแล้ว
อ่า
แล้วก็รู้ดีแก่ใจว่าทำจริง
ครับ
แล้วก็ศาลก็เรียกว่า อภัยโทษมานะติดไม่เท่าไหร่นะออกมาก็จบแล้วไง
อ่า ติดอีกรอบหนึ่ง
แล้วไปคิดอะไร อ่ะคิดอะไรไปรื้อฟื้นอะไรโอ้โหเป็นเรื่องเป็นราว
อืม
เพราะไอ้การรื้อฟื้นนั้นก็ถ้าตามที่ศาลพิจารณาก็คือว่ามันเป็นเรื่องเท็จไง
ใช่ครับ
ฟื้นเรื่องเท็จคืออะไรนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าแกคิดอะไรอยู่นะ
ไอ้นี่ยังดีนะ คือโดน3ข้อหานะก็มีข้อหาซ่องโจรข้อหาแจ้งความเท็จแล้วก็ข้อหาแจ้งความอันเป็นเท็จข้อหาซ่องโจรนี้เขายกนะ
ดูดิ
ซึ่งเป็นข้อหาหนักถ้าโดนข้อหานี้
กลายเป็นมาติดคุกอีกรอบหนึ่งเนี่ยไอ้การที่ไปปั้นพยานเท็จการโกหกของตัวเองเนี่ย
ครับอีกรอบหนึ่ง อืม
นะ